ครับรีวิว FM 3H คันนี้ครับ FM 3H เครื่อง 195 ครับ คันนี้เป็นดำครับ กระบะประมาณนี้ครับ <coughs> ใช้งานได้นะครับ แบตใหม่ครับแบตยังใหม่ๆอยู่เลยครับ พื้น ใช้งานได้ครับ ยางดี หน้าหลังใช้งานได้ครับสองเพลาครับคันนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ <coughs> ฝาท้ายยังดีอยู่นะครับ นี่ครับ ท้ายยังดี เนี่ยประมาณนี้เลยครับ สนใจสอบถามได้ครับ 0934838703 ครับ 3H แท้นะครับคันนี้ FM 3H 2เพลาครับ เครื่อง 195 เครื่องเดิมๆครับ สวยๆ นี่ดูครับ เครื่องสวยๆเลยครับ นี่ครับท่อผงท่อแป๊บยังจริงๆอยู่เลยครับ นี่ครับหัวเดิมบางครับหัว นี่ครับ ดูเดิมบางมากครับ หัวเดิมบางครับ สีเดิมครับ คันนี้สีเดิม ยังเดิมๆสวยๆครับ FM 3H แท้นะครับเครื่อง195กันชนกระทรงกระซีด้านหน้าไม่มีรอยยุบ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยคว่ำมานะครับ นี่ครับ สวยๆครับ เดิมๆเลยครับสองใบปัด เดิมห้างแท้ครับ ดูครับ เดิมครับเดิมบาง อันนี้มี GPS มาแล้วนะครับ กระจกเป็นอัตโนมือครับ นี่ครับ อัตโนมือ คอนโซลก็จะมีหายจุดนี้ครับ ที่เหลืออยู่ครบหมดนะครับ เบาะดีนะครับ ข้างในครบ มีเบาะกลางด้านข้างครบนะครับ คอนโซลก็ประมาณนี้ครับ มี GPS มาพร้อมนะครับคันนี้ มี GPS มาให้พร้อมนะครับ ตามสภาพนะครับคันนี้ ราคาไม่แรงนี่ครับ เดิมๆครับนี่ครับ FM 3H นะครับ NK นะครับ รหัสจะก็ว่าไป นี่ครับ ของแท้ครับ เดิม เดิมบาง สวยๆครับ สนใจก็สอบถามมาได้ครับผม 0934838703 ครับ 0934838703 ครับ ติดต่อได้ครับ 24 ชั่วโมงครับผม ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ